สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตดวงชะตาและข้อมูลนะฮะสำหรับ BONK นะฮะและนะดูเปรียบเทียบนะฮะ ตัว Market Cap นะ Market Cap off นะว่าตัวราคาของ BONK เนี่ยจะไปได้สุดนะฮะโดยเปรียบเทียบกับเหรียญตัวอื่นเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะหลายคนก็คาดหวังนะฮะว่า BONK เองเนี่ยอาจจะมาแทนที่ชิบะในรอบ bull run รอบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะตัว BONK เองเนี่ยก็ถือว่ามี อุปทานนะมากกว่าลูน่าด้วยซ้ำไปนะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตัว BONK เนี่ยราคาเกือบๆนะอาจจะวิ่งไปตัดศูนย์ได้อีก2ตัวเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องดูหลังจากนี้ เพราะว่าเขามีอุปทานเนี่ยถึง90 93 ล้านนะ93 ล้านล้านนะฮะหรือ 93 trillion นะมากกว่าลูน่าซีหลายเท่าอยู่พอสมควร แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าตัว BONK เองถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับหมาใหญ่นะคือตัว Doge เนี่ยเป็นหมาใหญ่เป็นพี่ใหญ่นะชิบะเป็นพี่รองนะพี่2ส่วนตัว BONK เนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นน้อง3หรือเปล่า หรือโฟกี้จะมาเป็นน้อง3ก็ดูกันอีกทีนะฮะว่า2เจ้านี้จะแข่งกันในช่วง bull run รอบนี้หรือไม่ก็ต้องรอดูนะฮะ จริงๆ BONK เองในอดีตเนี่ยนะฮะเปิดตัวในช่วงแรกเนี่ยนะ FOMO ค่อนข้างมากนะแล้วก็พุ่งทะลุทะยานขึ้นไปสูงสุดนะตัดศูนย์ไปได้3ตัวในช่วงแรกนะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยราคาก็ลงมาลากมะม่วงนะเป็นปีนะฮะ จนกลับมามีศูนย์เนี่ยถึง5ตัวด้วยกันนะลงจนถึงศูนย์มี5ตัวนะจากศูนย์3ตัวกลายเป็นศูนย์5ตัวนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนก็ท้อนะท้อถอยแล้วก็ปล่อย อย่างที่เรารู้กันนะในช่วงเหรียญมันเข้าตลาดเนี่ยผมก็บอกหลายครั้งว่าอย่าไปวิ่งเข้านะผมก็ใช้เทคนิคนี้แหละฮะเพราะว่าเราเรียนรู้จาก bull run รอบที่แล้ว bull run รอบที่แล้วเนี่ยหลายคนติดดอยเพราะว่าไปวิ่งเข้าเหรียญเนี่ยตามมงคลตื่นข่าวฮะ เสร็จแล้วคราวนี้พอหลังจากนั้นมันลากมะม่วงทุกคนก็เทขายแล้วก็ขาดทุนแล้วก็วนซ้ำอย่างเงี้ยนะฮะบางทีเนี่ยเจ็บแล้วจำนะมันก็คือคนนะฮะผมก็เลยใช้เทคนิคนี้ก็คือมาเก็บเหรียญตรงเนี้ยในช่วงที่ลากมะม่วงก็คือมันขึ้นไปแล้วฮะ หลังจากนั้นมามันลากมะม่วงนะมันลงมาเนี่ยมี0 5ตัวก็สอยตรงนี้แหละนะใช้เงินเพียงเล็กน้อยนะสามารถปั้นเงินขึ้นมา ได้เยอะอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันหลังจากนั้นมามันขึ้นนะแล้วมันก็เป็นอย่างที่ว่านะ ไอ้ขึ้นรอบแรกเนี่ยที่มาทะลุ all time high รอบนี้เนี่ยนะหลายคนก็ยุให้ผมขายนะผมก็ไม่ขายฮะผมบอกว่ามันยังไปต่อเพราะอะไรฮะเพราะมันกำลังจะเข้า bull run ครับ ถ้าเกิดเหรียญเนี่ยมันกำลังจะเข้าตลาดกระทิงเนี่ยนะฮะถ้ามันขึ้นลักษณะนี้มันอาจจะกดไม่ลงแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ไปต่อจริงๆฮะแล้วมันก็ไปต่อยาวจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะผมก็กลายเป็นว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันก็กลายเป็นถูกนะประเด็นปัญหาก็คือมันก็มีอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่ผ่านมานะราคาถูกกดลงมาในลักษณะที่เหมือนอยากจะได้ของนะฮะปรากฏว่าก็มีคนเทขายเหมือนกันนะหลังจากนั้นมาสวนกลับขึ้นมานี่คือธรรมชาตินะถ้าเกิดคุณอยากจะรวยเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจกราฟเลยหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอว่าตัวเองจะไปขายราคาที่เท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่ก็ขายเมื่อนั้นนะปรากฏว่าตอนนี้ขึ้นมาราคาประมาณนี้อันนี้คือตัว BONK นะ เสร็จแล้วนะฮะเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะไปต่อหรือมันจะยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ดวงด้วยนะฮะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเราไปเทียบก่อนนะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นจะยังไงนะเพราะว่าอุปทานมันค่อนข้างเยอะนะอุปทานมัน93ล้านล้านนะฮะก็คือ93 trillion นะมากกว่า Luna Sea กี่เท่าไม่รู้เยอะแยะมากมายแต่ Luna Sea ก็ถึง2สตางค์ได้ฮะแต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบเนี่ยระหว่าง BONK กับตัว DOG นะ ตัว BONK เองเนี่ยพอเปรียบเทียบแล้วนะนี่คือราคาที่เปรียบเทียบกับ DOG คือพี่หมานะหมาใหญ่ของเรานะฮะราคาเนี่ยจะไปถึง4สตางค์เลยนะ4สตางค์ถึง5สตางค์แปลว่าเฮ้ย ถ้าเกิดตัว BONK เนี่ยนะฮะเปรียบเทียบกับหมาเนี่ยนะ มันสามารถไปถึง4ถึง5สตางค์เนี่ย แล้วลูน่ามันจะไปถึงไหนนะนี่ก็น่าคิดนะอันนี้ก็น่าคิดสำหรับชุมชน Luna Sea ที่ถือ Luna Sea ด้วยนะฮะ ประเด็นปัญหาก็คือมันเกิดอย่างนี้แล้วหลังจากนี้แล้วมันจะมีเกณฑ์อะไรนะพอดีผมไปดูวันเกิดมาหลายคนก็มองเอ๊ะวันเกิดเนี่ยนะฮะบางทีนี่เราก็อย่าไปเชื่อข้อมูลนะเราต้องเช็คด้วยนะผมไปเช็คมานี่รู้สึกวันเกิดเนี่ยนะเขาแจ้งว่ามันจะเกิดในวันที่25นะ25ธันวาเนี่ยแต่ผมไปได้วันที่23มานะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งแต่ถามว่า23กับ25ไม่ต่างกันมากอาจจะมี ดาวบางดวงก็เช่นดาวจันทร์นะอาจจะกระทบนะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยผิด3วันก็อาจจะขยับนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะพอผูกดวงออกมาแล้วเนี่ยแล้วได้เวลาเกิดมาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะแต่ว่ามันเวลาเกิดเนี่ยมันไม่ดิ้นไปจากตรงนั้นมาก ถามว่าในดวงนี้เนี่ยนะฮะมันมีราหูประทับลัคน์ทับดาวพฤหัสทำไมมันไม่ลง หลายคนถามนะฮะผมจะเฉลยให้ฮะราหูเป็นประฮะ อย่างที่ผมบอกนะว่ากำลังดาวในนวางเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าราหูเป็นปะเป็นนิดเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยมันไปทับอาทิตย์ทับลัคน์เนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนอากาศวิ่งชนเสาไฟอ่ะไม่เกิดผลนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนดาวที่มันได้มหาจักรได้ตำแหน่งใหญ่อ่ะเหมือน10ล้อวิ่งชนเสาไฟมันให้ผลแรงอ่ะนะฮะ เอาแล้วดาวไหนบ้างแล้วที่ให้ผลดีในดวงนี้นะในดวงนี้เนี่ยผมตรวจสอบแล้วก็คือมีอาทิตย์เป็นราชาโชคนะไปดูในตำแหน่งในนวางนะนี่นะฮะตำแหน่งมันดีนะอาทิตย์นะได้ตำแหน่งใหญ่ นะฮะได้ตำแหน่งใหญ่เสร็จแล้วเนี่ย ดาวจันทร์เขาได้มหาอุดนะส่วนพระอังคารเนี่ยธรรมดานะได้ตำแหน่งธรรมดาพระพุธเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรใช่ไหมแล้วก็มีพระเกศเป็นมหาอุดอ้าวพระเกศบางคนเทียบตำแหน่งยังไงผมก็บอกงี้เทียบตำแหน่งเหมือนกับราหูนะเพราะว่าอาจารย์ภูหลวงเนี่ยแกกำหนดพระเกศกับราหูอยู่ในตำแหน่งเดียวกันฉะนั้นพระเกศเนี่ยก็อิงตำแหน่งราหูเลยนะ เสร็จแล้วมันก็เกิดผลจริงๆฮะเพราะว่าตัวพระเกศเองเนี่ยพอไปต้องดาวบางดวงในเกณฑ์นี้กลับขึ้นนะแสดงว่าตามตำราอาจารย์เนี่ยบอกไว้ถูกนะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เกณฑ์ตามนี้นะสำหรับคนที่จะถือบ้องต่อไปแสดงว่า เขาไม่ได้ผลจากดาวใหญ่เลยนะเขาจะได้ผลจากดาวเล็กๆนะเช่นอาทิตย์ต้องพฤหัสจันทร์ต้องพุธหรือพระเกตนะเนี่ยพวกพระเกตที่มาโคจรต้องกันโดยไม่มีดาวบาปเคราะห์มาร่วมเนี่ยนะฮะหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีนะ พระเสาร์เนี่ยทับราหูอันนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้นะ พระเสาร์ทับราหูคู่มิตรแล้วมันมีดาวพวกนี้มาร่วมนะฮะพวกนี้จะให้ผล พวกนี้มันไม่มีกำลังเป็นของตัวเองมันต้องอาศัยดาวพวกนี้ให้กำลังด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีดาวพวกนี้ประกบคู่กับเสาร์ทับราหูราหูทับเสาร์พฤหัสทับอาทิตย์เนี่ยแล้วพวกนี้มาได้เกณฑ์ด้วยก็จะขึ้นนะก็จะขึ้นแต่ถ้าเกิดนะฮะราหูซึ่งเป็นปะเนี่ยทับลัคนาหรือทับพฤหัสเนี่ยนะฮะซึ่งทับอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วมีดาวร้ายเช่นนะอาทิตย์ต้องราหูหรืออะไรบางอย่างที่มัน มีดาวใหญ่ไปกระทบเนี่ยนะมันก็จะลงนะแต่ถ้าเกิดราหูทับเพียวๆไม่ลงนะหรือเสาทับเพียวๆไม่ลงถามว่าในช่วงระหว่างตรงนี้เนี่ยไม่มีนะเหตุเพศภัยอะไรสำหรับตัว BONK เลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอบ bull run รอบนี้เนี่ยก็พอไว้ใจได้แต่มันมีข้อหนึ่งฮะที่น่าคอมเมนต์ก็คือมฤตยูเนี่ยมันทับอังคาร ผมเคยเห็นเหรียญบางเหรียญเนี่ยที่มีลักษณะนี้มันจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเผาใหญ่แต่ก็ไม่รู้นะฮะผมยังไม่เห็นข้อมูลว่าตัว BONK เองจะมีการเผา ถ้าเกิดนะฮะ bull run รอบนี้เนี่ยเขาสามารถเผาเหรียญได้เยอะนะหรือเขาเผาไปได้แบบชิบะ 40% ก็ไม่แน่นะฮะไอ้ที่คุณบอกว่าจะไปถึง1บาทหรือไม่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่ายังไม่ปรากฏว่าจะมีการเผาหรือไม่นะเพราะว่าอุปทานมันตั้ง10มันตั้ง100ใช่ไหมฮะ100 trillion เนี่ยนะหรือ93 trillion เนี่ย ถ้าเกิดเผาไปสักครึ่งหนึ่งมันก็เหมือนชิบะเผาครึ่งหนึ่งในช่วงที่บูทลิกเผาอ่ะเขาก็อาจจะมาชนะนะฮะตัวหมาในอนาคตคือไปถึง1บาทก็ได้ฉะนั้นเนี่ยใน bull run นะฝรั่งเขากล่าวไว้ว่า bull run จะจบปลายปี 2025 ใช่ไหมหรือต้นปี 2026 เนี่ย ก็ต้องรอดู นะฮะว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าแนวโน้มของตัว BONK เองเนี่ยยังไม่มีทรงว่าจะกดลงมานะยังไม่มีทรงนะฮะทรงมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะหลายคนก็มองลักษณะนี้เพราะว่าผมก็ยังเกาะเก้าอี้แน่นอยู่นะเพราะว่าอยู่ข้างล่างนะผมก็นั่งมองคนข้างบนอยู่พอสมควรนะก็ดูกันไปสำหรับตัว BONK อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตอีกอันหนึ่งก็จะมี BONK กับโฟกี้มั้งฮะที่หลายคนก็กล่าวว่าจะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตได้นะก็ขอให้โชคดีสำหรับเหรียญนี้นะคุณก็ลองไปเปรียบเทียบดวงดูนะโดยผูกวันที่ 23 ธันวาคมปี 65 นะเวลา 11:30 น.หรือถ้าเกิดคุณจะเชื่อวันที่ 25 ธันวาคม 65 คุณก็ผูกดวงเวลา 6 โมงเช้านะแล้วก็นี่เลยเอาตำแหน่งเกณฑ์นี้ไปใช้นะแล้วก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเห็นไหมฮะตอนที่มันขึ้นตรงนี้ก็พระพุธทับพฤหัสหรืออาทิตย์ทับพฤหัสฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยมันจะมีอาทิตย์ทับพฤหัสพุธทับพฤหัสใช่ไหมฮะ พระเกตเคยทับพฤหัสนะในช่วงที่ขึ้นเมื่อกี้นี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้มันจะมีดาวที่ไปทับกันอยู่แต่ถ้าเกิดดาวพวกนี้มันแยกย้ายออกไปนี่มันก็อาจจะลง มันก็จะมีเกณฑ์ต่อไปอีกในอนาคตก็คือพุธเล็งจันทร์นะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปก็ลองดูแล้วกันแล้วมีอีกเกณฑ์หนึ่งนะคือพระเกศเนี่ยจะมาทับนะฮะทับเสานะทับพระศุกร์แล้วไปทับเกต ตรงนี้มันจะเกิดไปยันปีหน้าเลยนะฉะนั้นเนี่ยพระเกศเนี่ยนะฮะจะย้ายมาทับเสาเนี่ยนะในช่วงหลังจากนี้นะน่าจะประมาณสักมิถุนานะฮะ มิถุนากรกฎาประมาณนี้แหละพระเกศทับนี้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 ไปตลอดสิ้นตั้งแต่กลางปีนะไปยาวเลยนะฮะจนถึงสิ้นปีขึ้นมกราปีหน้านะฉะนั้นเนี่ยพระเกศทับตรงนี้มาเนี่ยก็จะขึ้นนะเพราะว่าการขึ้นนะเมื่อต้นปีนะคือเดือนมกราของปีนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยนะฮะพระเกศเนี่ย นะฮะโคจรทับราหูเห็นไหมพระเกศโคจรทับราหูเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยการขึ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างอิงกับเกศค่อนข้างเยอะนะคือต้นปีที่ไอ้มันขึ้นฮึบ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 เนี่ยไอ้ขึ้นช่วงเนี้ยนะเนี่ยช่วงมกราเนี่ยนะเนี่ยช่วงมกราฮึบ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 ขึ้นมากุมภาเนี่ย ถึงมีนาเนี่ยนะไอ้ช่วงที่มันขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากเกตทับราหูเกตทับดาวพฤหัสละมาเลยฮะในช่วงนี้แล้วก็จะมีดาวอื่นมาร่วมด้วยอังคารต้องศุกร์บ้างนะ เนี่ยศุกร์ต้องอังคารบ้างคือมันต้องมีเกณฑ์พวกนี้เป็นเกณฑ์หลักนะพอมีอันนี้เกณฑ์หลักไอ้พวกนี้มันเป็นตัวเสริม ช่วงนั้นมันก็จะโฟโม่หน่อยมันก็คือขึ้นใหญ่หน่อยแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆฮะในช่วงบูรันนะอันนี้ก็เป็นการวางแผนก็ดูว่าจบบูรันปีนี้จะได้ถึง1 บาทไหมก็ลุ้นเอามีเวลาถืออีก2 ปีฮะใจเย็นๆนั่งจิบน้ำชารอไปก่อนฮะนะคุณอยากรวยคุณก็ต้องเขาเรียกว่า ถึงใจจะกลัวนะ มันก็เหมือนขงเบ้งอ่ะนั่งดีดขิมบนเชิงเทินนะฮะใจคุณกลัวมากเลยอ่ะแต่คุณต้องข่มใจสงบนิ่งเหมือนสุมาอี้ยกทัพมาตีเมืองเปล่านะ ขงเบ้งนะดีดขิมบนเชิงเทินนะใจเย็นชมลมชมวิวไปแต่ในใจคุณอาจจะสะท้านสะเทือนอยู่กลัวกำไรทิพย์แต่คุณก็ต้องนะฮะใจดี คู่ข่มเสือไว้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันไปเพราะว่ายังไงเนี่ยฝรั่งว่าปี 2025 ก็ลองกันสักตั้งนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปอัปเดตในวันนี้